เอาพี่น้องครับ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว พูดครับตัวพี่น้อง พูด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  หอบขึ้นแล้วหอบขึ้นแล้ว
ประธานเปิดจะเข้านะครับพี่น้อง อดจะรอสักนิดหนึ่งเช็คแหเช็คหยังได้เลยครับเช็คแหเช็คหยังไว้
สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ
ประธานในพื้นที่เพิ่นก็สิมา
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับอาวทิดเศกสเตชั่นครับพี่น้องนะครับ
พบปะพี่น้อง จักหน่อย ธรรมเนียมนะครับ
วันนี้ครับพี่น้องนะครับ <laughs> มาเล่นน้ำอยู่ทางบ้านป่าเพิ่มครับพี่น้องบ้านป่าเพิ่มตำบลสะอาดสมบูรณ์นะฮะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับนะครับ
สลับบัตรฟัง นะครับพี่น้องกำลังเดินทางมาอยู่นะครับพี่น้อง
วันนี้บัตร ราคาชาวบ้านเลยพี่น้องนะครับ200 100นะฮะแค่200แล้วก็ริมฟัง100เดียวครับพี่น้องครับนะครับ
มาหอดมาถึงแล้วก็บ่กลับบ้านนะครับอยากให้ลงน้ำกันอยากเสี่ยงโชคน้ำกันนะครับ
เนื้อน้ำประมาณ 6 ไร่นะครับ ปลา6 ปีเพิ่นว่านะครับบ่ได้เอาขึ้นเลยนะครับเอา มึงมาชมกับพี่น้องนะครับปลา6 ปีสิบ่ซ้ำงัวพี่น้องเอ้ยเนาะ มึงนำกันนะครับบัดที่นี่นะครับ
ว่าเป็นนี่เป็นเกมกีฬา นะครับของการทอดจับปลานะครับซึ่งตัวผมเองก็คงสิบ่ขอกล่าวพอพี่น้องเหนื่อยนะครับเหนื่อยพอสมควร
เอาละครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วนะครับ
เสียเวลาพอสมควรนะครับ
มหกรรมหว่านแหจับปลานะครับบัตร200 100 บาทในวันนี้นะครับ
ขอ เปิด กิจกรรม ปลานะครับ เดี๋ยวมีที่สูงครับขอบคุณครับ
ทางบ้านปลาแถมเอ้ยปลาเพิ่มนะครับบ้านปลาเพิ่มครับพี่น้องครับ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่าน
สะอาดสมบูรณ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาสมบูรณ์นะครับท่านท่องเย็นกันล่าเป็นอย่างสูงนะครับ
เมื่อกี้ก็ทางคณะกรรมการก็ได้ ประกาศไปแล้วเรียบร้อยนะครับว่ามีปลาจักสิมีหรือบ่นะพี่น้องนะครับ
ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดจับแห
<laughs> เอานะครับ
ในมือนี้นะครับ
มามวนมาเล่นน้ำกันพี่น้องครับวันนี้
ให้พี่น้องเสี้ยนแหนะครับ
ราคาแพงครับบัตรราคาถูกนะครับ
ทุกท่านมันหมานนะครับ
ได้ปลาที่นี่นะก็คุ้มค่าแล้วพี่น้องนะครับ
เพราะว่าปลาอยู่ในน้ำเขาก็บ่เห็นตัวเนาะเห็นคือไข่ก็พ่อแสดงจับได้อยู่
วันนี้พื้นที่คับแคบนิดนึงครับพี่น้องครับนะฮะ
นะครับ หมานไผหมานมันนะครับคือจังเพลงเพิ่นว่านั่นล่ะ
เนื้อที่หนองประมาณ 6 ไร่นะพี่น้อง
ผู้ใดหมานวานไปถือกมอง
นะครับ
ก็ได้นะครับ
เสี้ยนแหแน่นเลยวันนี้นะครับว่านได้หนาเดียว
ขอกราบขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องเซียนแห จากหลายๆจังหวัดครับบ่ว่าสิมาจากอุดรธานี
มาเบิ่งมาชมกันแล้วครับบัดนี้จะเป็นจังไดนะครับ
มาจากกาฬสินธุ์นะครับจากหมู่บ้านข้างเคียงจากตำบลข้างเคียง
เมื่อเช้าเสี้ยนแหบอกว่ามาเท่าเช้านี่เห็นปลาขึ้นครับพี่น้องปลาใหญ่ก็มีอยู่นะครับอาจจะเป็นปลาเก่า
นะครับ มาไกลเรือนเคียงที่มาซอยในมือนี้
นะครับปลาเก่าหลายปีนะครับ
นะครับ ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
นี่แหละครับ ให้เลยอยู่ป่านี่แหละครับนี่อุ้มนี่แหละครับให้เลยแน่นอนเลยมื้อนี้นะป่าเขามื้อนี้แท้หลายคิดว่านะครับอยู่ตรงไม้ร่มนี่แหละพี่น้องนะครับ แต่ว่างาไม้มันหลายพี่น้องเฮ็ดจังได๋สิเอาอะไร นะครับ เอาเบิ่งครับพี่น้องครับ เอาละครับเห็นแล้วครับปลาขึ้นแล้วครับคุณครับนะครับ พี่น้องเสียเหนือเสือแดงๆคุณครับโอ้อยู่กลางหนองพอดีเลย นะครับ ปลาอย่างนั้นนวลจันทร์บ่นะครับเบิ้งบ่คักนะพี่น้องเด้อนะครับบางทีอาจจะรายงานผิดนะพี่น้องนะครับ <laughs> มันอยู่ไกลนะพี่น้องเด้อนะครับ เริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มเห็นปลานิดๆน้อยๆแล้วครับนะครับ ต่างออกมาเล่นน้ำกันเรามากินข้าวปลานะครับเล่นน้ำเล่นนอนน้ำกันนะครับพักผ่อนไปได้ตัวนะครับ มีบ่อแหเนี่ยนะ ดึงกันว่าไม่พอตัวบ่รอดเนาะเนาะ นะครับเห็นแล้วครับคุณตาท่านนี้ได้อย่างน้อนี่เนาะปลาอะไรเอ่ยปลานิลเลยครับอ้าว มีปลานิลขึ้นมาแล้วครับ น่าจะมีปลาไงอยู่ครับนะครับ มีคนบอกได้ยินหลายคนอยู่มื้อเช้านี่ครับว่ามีปลาไงแน่นอนนะครับต้องว่าสิขึ้นแนวอะไรท่านละนะครับค่อยน้ำค่อยติดตามรับชมไปน้ำกันนะพี่น้องด้วยนะครับ โอ
เอามาหมาทุกค้นครับมาหมาทุกคนเด้อมันได้เอาขึ้นมาตัวยังไงมาขาย
ย ฟังพุ่นนะครับ แม่นตัวอย่างบ้วงกันครับเห็นแวบๆนะครับบ่ชัดเจนครับ โอ้
โอ้
เอาละครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วนะครับ
สองตัว เอาเดี๋ยวก็ถือเดี๋ยวก็ถือครับ
เอาละครับพุ่นครับฟังพุ่นครับเสือเขียวพุ่นครับ โอ้แม่ปลานิ่นครับบักไงเลยพี่น้องพุ่นครับ
เอาปลาบูโอ้ได้ปลาบูมาเอาเจ้า
โอ้
ทีมงานบ้านน้ำใสได้ปลาบู
เอาละครับเริ่มเฮฮาแล้วนะครับทางผู้ภาคกับภาคม้วนทางพุ่นพี่น้อง
ได้ไว้
<laughs> ซ้ายขวาจักปลาอยู่ไสพี่น้องนะครับผมก็หามาท่านด้วยกันแหละครับ
เอาปลาข้าวพี่เอาปลาข้าว
พุ่นครับพี่น้องครับเข้าเต็มเต็มครับพี่น้องพุ่นครับโอ้โหอาญะเลยงาไหมพี่น้อง <laughs> โอ้ยเต็มคักเต็มแน่บ้าเนี่ย ปวดอยู่ระหว่างเครื่องชั่วโมงงาไว้นะพี่น้องนะครับเข้าคักเข้าแน่แต่น้อนะเนาะ <laughs> โอ้วานแม่นขนาดเลย วานความงาไว้พี่น้องเอ้ยนะครับ
เอาทีมงานเนี่ยชินอะไรเป็นไงเนาะครับ
เอาครับผม
ส่งมาสอง
เอาจังสี่เลยครับ
ชินอะไร
วานความต่อเลยเอามันความงาไว้นี่ละนะครับจะเป็นจังได
ทางอีสานครับนี่ ส่งมาทางคุณสองคน เพิ่นมาบ้านเจ้าของปลาอะไรวะนี่
มันสิปลดได้บ่ล่ะ
มาลงพี่
เห็นปลาก็ได้
บ้านพ่อเฒ่าเด้อพี่
เอาละครับพี่น้องครับ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับน้ำมันลึกพี่น้องนะครับน้ำมันลึกกว่าที่นี่ แหมันอยู่ใกล้กันพี่น้องมันว่านแห้งบ่ได้นะครับ ขันว่านในควายมันก็แตกควายว่าฮอดดีมันก็จอบแล้วพี่น้องนะครับฮอดพื้นนะมันจอบลงแล้วนะครับ อุปสรรคนะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับพื้นที่มันคับแคบแล้วก็พี่น้องเส้นแหก็ค่อนข้างนิดเบียดเสียดกันนิดนึงครับพี่น้องนะครับ มันว่านเต็มที่เมื่อไรพี่น้องแหว่าพื้นไปไหน เอาไปละตามสถานการณ์แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ บาดจะถือบ้างถือดอกเนาะนะครับ เอานี่ครับหน้ากล้องนะครับเขาแล
ไอ้มุดครับ มุดน้ำครับมุดน้ำมุดน้ำ
้วนะครับ ปลานิลใส่สวยพี่น้องนะครับใส่เกือบโลนะครับเปียดโลเลย
ครับมุดน้ำ
นะครับ
เพิ่นมุดเหยียบปลาใหญ่ด้วย
มีก็มีตัวใหญ่ละพี่น้องนะครับปลาห้างๆก็ได้นะครับ ถือก็ถือตัวใหญ่นะครับ2 ตัวโลกว่านะครับ วันนี้ก็บัตรราคาชาวบ้านพี่น้องนะครับ200กับ100นะครับก็ไปตามธรรมชาติแล้วครับพี่น้องสมราคานั่นแหละนะฮะ ใส่มีปลาหลายไงมันก็ว่าแมนครับพี่น้องในราคานี้นะครับ ตามเนื้อผ้าพี่น้องนะครับ ราคานี้ได้ปลา2-3 ตัวไม่บาทก็โอเคแล้วนะพี่น้อง <laughs> นะครับไม่ต้องนับค่าน้ำมัน <laughs> ครับพี่น้องครับโอ้นครับฟังปุ่นครับ เอาแล้ว เอาครับ บ่งานป
ครับเพราะงั้นก็เรียกที่บ้านแหเสียงใหญ่
ลาสะบัดย่างคักเลย สนนั่งบนครับทางทิศตะวันตกครับพี่น้องครับ
สองผืนนี่ถือแน่นอนมันซ่อนแล้ว
เอาอยู่บนน้อปะเนี่ย
ซ่อนแล้วซ่อนแล้ว ซ่อนเอาแหได้ซ่อนแหเย็นแล้ววันนี้
ปุ่นครับปุ่นครับอยู่
เดี๋ยว
มุมสุดเลยครับปุ่นครับ
ขึ้นมาถอไปวัด
เอา ปุ่นละครับ กำลังไปซอยกันอยู่ปุ่นครับเป็นปลาอะไรเป็นคนบนดินแห้ง
รอเนี่ย ท่านเห็น
เอา ปุ่นครับกำลังซอยกันอยู่ครับปุ่นครับน้ำเลิกพี่น้อง
เจ้าจะตายแล้วครับ ขึ้นถ้าขึ้นบ่ายสามนี่เบิร์ดสิทธิ์ดิ เอ้ยเรา เจ้าถิ่นนะครับนางคำข้างเฉย
เอาครับเอาครับโอ้ย โอ้ เข้าแล้วครับปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ ขอบคุณพ่อแล้วครับนี่ครับบ่ใส่วัดเสือครับ ปลาอย่างบูครับบ่เห็นโตเห็นแต่หลัง ฮะ ปลาสมบอกว่า โอเคครับรายงานมาแล้วนะครับปลายี่สกพี่น้องนะครับ เอา ถ้าเบิ่งตัวปลามันเล่ากันนะครับนี่นะปลาใหญ่ตัวแรกที่เห็นนะครับพี่น้องนะครับ ปลายี่สกใหญ่นะ หางแดงเคืองๆมีอันที่ดอกนะครับ พุ่นครับพี่น้องครับโอ้ย หอบขึ้นแล้ว ปลาอย่างน้อยตัวหลัง
โอ้ยปลาตายฟังครับไปดีมากขึ้นมาแล้วฟังนะครับขึ้นมาโอ้ยอยู่ใกล้ๆขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้โห
อันนี้ครับปลานิ่นเมลาโลโอ้
เขาว่าหันนี่ครับ ปลาตัวพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวขึ้นอีกแล้วพี่น้องไปไปพุ่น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  หอบขึ้นแล้วหอบขึ้นแล้ว เอาครับปลาเริ่มเข้าฟังแล้วพี่น้อง โอ้โหปลาในใหญ่พี่น้องนะ เอาแล้วเอาแล้วของใหญ่มีให้เล่นอีกแล้วนะครับ โอ้ ปลาเข้าฟังแล้วครับพี่น้องโอ้มาแล้วมาแล้ว เซียนฟังอ่ะพี่น้อง <laughs> เอา เซียนแพ้ไปไหนเนาะวันนี้เนาะนะครับเพราะท่านเห็นปลาใหญ่ขึ้นอยู่นะครับ เซียนฟังขึ้นเด้มีแต่ปลาไงขึ้นนะทั้งฟังอ่ะ
เฮ้ยขึ้นหลายตัวแล้วนะครับ
คุณไปน้ำกันเลยครับพี่น้องครับวันนี้ราคาน่ารักนะฮะ100 200นะครับ ก็ต้องกินทั้งหลายครับตังทั้งบุญเขาวัดน้ำกันนะพี่น้องนะครับ บุญน้ำกันครับพี่น้องเช่นนี้แหละทางฟังขึ้นหลายแล้วพี่น้องปลาใหญ่นะครับปลายี่สกใหญ่เอ้ยปลาในใหญ่เอ้ยนะครับแล้วก็มีปลานวลจันทร์นะครับว่างั้นนะครับพุ่น พินตามอยู่พุ่นฟังนะครับ เอาใจใส่สู่คนละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ได้นะน้ำมันเลิกพี่น้องนะครับความม้วนมาน้ำเลิกเลยนะครับ ว่านแหก็บ่เต็มที่พี่น้องเพราะว่านบ่สุดแห้งมันก็บ่ค่อยแตกนะครับ ว่ามันลงไปที่ว่าพื้นมันก็จอมหมดแล้วนะครับ
โอ้โอ้
อ๋อพี่น้องครับ
เกิดมาคุ้มโอ้
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยตามพุ่น
พุ่นครับพุ่นครับ
อีหลีไปจันอีหลี
งัดขึ้นแล้วพี่น้องโอ้อะไรวะเนี่ย
ปลาบึกใหญ่มาเนี่ยโอ้ย
เอาครับปลาอย่างน้อยยังไม่เห็นตัวพี่น้องนะครับ
สนเข้าเลยครับประเดี๋ยวสนเข้าแล
จับท่านพอดีครับว่าหันนะครับ
้ว พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่น เอาได้อีหลีล่ะโอ้ยเสี้ยนฟังคนอีหลีตัวขอบฟังอีหลีตัวเนี่ย
โอ้ โอ้
ประมาณ18 โลตัวนั้น
เอาครับตัวนั้นครับเบิ้งครับพี่น้องครับ ยังไม่เห็นนะว่าปลาอะไรนะฮะ
พอตามผมไปตึกมานี่เลยครับ18 โล ปลาบึกครับ
อ๋อครับ
เอ้ย
เอา
เขาจะเอากันร้อนมาผูกเอาไม้ไผ่มาเนี่ยปะนี่นะเงาไผ่มาเนี่ยนะมาใส่ไว้
กำลังนั่งเฝ้าอยู่ครับท่านไม่ได้ปลดครับพี่น้องครับ ปลาอะไรนะฮะยังไม่เห็นนะฮะอยู่ในแหอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
ยกโป้นะครับยกโป้เนี่ย
ทางผู้บรรยายบอกว่าปลาบึกนะครับแต่ว่าผมยังไม่ชัดเจนพี่น้องนะครับยังไม่เห็นตัวปลานะฮะ เอา
นี่พยายาม
สงสัยจะลากเข้าฝั่งหรือเปล่าพี่น้องนะครับ เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาออกซะเนาะ โอ้ยเบิ่งทรงคือกระโหพี่น้องนะครับเหมือนจะเป็นกระโหนะฮะ กระโหใหญ่นะครับฝั่งนู้นนะดูทรงแล้วนะครับ แมนอีหลีพี่น้องกระโหครับพี่น้องเห็นแต่หัวพี่น้องเอ้ยแม่ง
โอ้ยไม่เห็นเราทีมงาน แค่
เอาละครับเป็นกระโหใหญ่นะฮะ
ไงนี่ก็ดีเนาะ เมียจม
เอาแล้วเอาแล้วนะครับ200 บาทก็มันได้นะฮะ
ทีมงานเมีย ครับโอกาสหน้าก็จะเริ่มด้วยครับทีมงานของผมกัน ไปอยู่บังไรกันให้ติดตามเนี่ย
เอา คนเจียวขึ้นใส่นอเนาะบ่เนี่ยเนาะ เดี๋ยวผมพายเบิ้งครับพี่น้องคนเจียวขึ้นมองไหนนะครับ
คิดว่าพอแพงแต่100 200เองนะติดตามเพิ่นไปค่อยไปกินกับป้าน้ำกัน
เอา ตอนนี้กำลังหมอบกำลังคุ้มไปครับเดี๋ยวมันดีดหนีพี่น้องนะครับกระโหแม่งดีดแท่งพี่น้อง ว่าไปท่ายกกระสินธุ์นั่นแต่ละครับกระโหดีดกระสุดงโอ้ยออกเบิ้ลเลยพี่น้องนะ
เห็นบ่เนาะไทยบ้านเขียนใน
เอาละครับผู้ใดก็คือผู้หมานแหละครับผู้ใดก็สู้ต่อไปละพี่น้องนะครับ
น้ำใสเนาะเขาเจ้างัดไปไปแล้วเห็นบ่ละเกียดเบิ่งเลยครับผู้หนึ่งอยู่ในน้ำผู้หนึ่งอยู่แก่แล้วเจ้าแพ้ครับ
เอาครับ ทางฟังเขาอีกแล้วพี่น้องโอ้โห
อันนี้ตัวใหญ่แท้ผม
อันนี้เป็นนวลจันทร์ป่ะครับนี่
สรุปเลยครับเพราะว่าผมกับสรุปด้วยกันใส่ยังสี่ตัวใหญ่แท้
โอ้พี่น้องนวลจันทร์ไงพี่น้อง ใส่ออกมาจาก4 โล 5โลแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับมาจากภาคเลย
ทำลงมาเดียวถึงว่ามานี่
โอ
นี่ครับพี่การอยู่เสีย้สีแหล่ๆคน
เขาถุงแล้วครับ
เดี๋ยวอัน ขึ้นใจตัวนี้เนาะนี่
โอ้โห จวดแล้วจวดแล้วครับ ทั้งฝั่ง
ตัวใหญ่แท้ครับตัวนี้
นวลจันทร์นะ นวลจันทร์นะครับ
บอกมันว่าตัวใหญ่กว่านี้ว่าไง แค่ขึ้นฝั่งนี่ครับ ผมยังไง
ไปเบิ่งปลากระโห้ครับพี่น้อง คุณกำลังหลักฟังครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาครับผม
อุ้มขึ้นครับ อุ้มขึ้น
อุ้มมาแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องเฮ้ย มาเนี่ย
อุ้มของใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ
พี่น้อง
เบิ่งกระโห้ครับพี่น้อง โอ้ย
นี่นะครับ เล่นของใหญ่เลยครับ อันนี้เล่น
เอาละครับ ของใหญ่นะ 200 บาทก็เสียวได้พี่น้อง ขึ้นได้ปะล่ะพ่อ ค่อยๆ ขึ้นเด้อ มือมันสั้นกับสั้น
โอ้ย ค่อยให้ลูก
โอ้
ของใหญ่นี่
ค่อยๆ ขึ้น มันสั้นครับ คู่หลองสั้นๆ พี่น้องมื้อนี้
ครับ ครับ
นะครับ ครับ
ไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย
โอ้ ตัวใหญ่แฮงครับตัวนี้ครับ โอ้โห เอา
นั่นแหละครับ เห็นของใหญ่หาซีเลยครับว่าเนี่ย
ขึ้นมาแล้วครับ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
นี่ครับ แค่ที่อันกำลังโดดลูกนี่ครับ อีกตัวนึงนี่
อ๋อ เอา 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 โอ้ พี่น้องครับ โอ้ มัน 20 แล้วเด้อนี่เด้อ ตัวนี้นะครับ ทางนั้นก็ได้ 20 เนี่ย มีแน่นอนครับนี่ สูสี 20 ครับ
ผมนะครับ อุ้มให้ผมเนี่ย สองคน
โอ้ สุดยอดเลย
ครับ สองคนครับ สองคนครับ
คนนะครับ ปาดโธ่ ถือแหแต่ว่าตึงเลยติพ่อเดี๋ยวนี้ ตึงเลยแม่นบ่ว่ามัน 20 ความติ เออ
เพิ่นมา ผมว่าผมก็เฮ็ดเล่นนะครับตัวนี้ นะครับ ผมว่าเรา
ครับ บ่ธรรมดาครับตัวนี้นะครับ บอกเลย หมู่บ้านไปกาฬสินธุ์ไม่ใช่ปานนี้พี่น้อง กาฬสินธุ์ 13 โลนะหมู่บ้าน วันนี้น่าจะมี 20 นะครับ นั่นก็ฮอดแน่นอน คุณพ่อว่าตำแหทีเดียวครับ ตึมเลยว่าซั่นว่ามันแพงสิขวมนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ โอ้ หมานแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวก็เหลือแล้ว เหลือเฟือแล้วนะครับ
ปล่อยไป ปล่อยไป ไหลออกจากฝั่งไปหาผู้
<laughs> ตอนนี้แหหมุนไปยังล่ะพี่น้อง จักผืนละพ่ออยู่หั่นน่ะ แหสองผืนครับ <laughs> แต่บ่สอนก็บ่ได้ มันสอน บ่สอนก็บ่อยู่ครับพี่น้องครับ ต้องสอนแหครับ ของไงเนาะ คันแหบ่ดีนี่บ่ได้กินเด้นี่
30 โลครับ อันนี้
โอ้โห
เดี๋ยวก็ตั้งเกียรติแต่ว่านั่งนี่ครับนี่ นี่
เอาไปเรื่อยๆ หมดแล้วพ่อ
คุณสีกันครับนี่นั่งนี่
ครับ เลียดปลาครับ <laughs> มาแล้วครับ ตอนนี้กำลังงมปลดพี่น้อง เบิ่งเอาโลดจะทำได้ครับ หาปองออกไปทางพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าว่าสีแขนนะบ่คุ้มค่าได้ติ โอ้หมานหมานหมานพี่น้องนะครับบ่อยู่ไกลฟังไม่ได้อยู่ไกลฟังเนี่ยปลาตัวนี้ก็ได้ อ่านครับเห็นป้องออกแล้วบ่เนี่ย
ขายบัตรละ
อ๋อ คือแล้วพี่น้องบ่เนี่ย นั่งใส่ขากันนะพ่อ โอ้มันหนักแท้ๆได้อุ้มเอาลองอุ้มมั้ง
อุ้มบ่ได้มันมื่น
เอออันนั้นละเอาล่างนั่นก็ได้ครับนั่งเอาก็ได้ ปาดพี่น้องครับ สุดยอดคุณพ่อหันหน้ามานะครับพ่อ สุดยอดครับสุดยอดเลย20ขึ้นแน่นอนแม่นบ่ครับ เอา สุดยอดครับสุดยอดเอา แล้วสิอุ้มแล้วกันเอาสิอุ้มดิอุ้มขึ้นบ่ ว่าแกนดอกผู้เดียวอ่ะ เอา นะครับปาดโธ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดของความใหญ่ ขอบคุณอะไรครับขอบคุณอะไรครับ
นี่นวลปล่อย
เอาละครับ บรรยากาศบรรยากาศ เป็นธรรมดาครับพี่น้องบ่ได้คึกคักหรือหวามากมายนะครับเพราะว่าบัตรราคาถูกนะครับปลาบ่ได้หลายนะพี่น้องนะครับ พอดีมันอยู่ใกล้บ้านนะครับ <laughs> แอดมินตื่นสวยไปไกลบ่ได้ครับเมื่อคืนฟังหมอลำมามันดึกพี่น้อง <laughs> ก็เลยมาไทยไกลบ้านนะพี่น้องในเบิ้ลนะครับนะครับก็ได้ก็พอมีอยู่ครับปลาไงกับผู้มีเห็นเลยนะพี่น้องนะครับมีปลา ต้นจันนะครับปลา ยี่สกนะครับแล้วก็ไฮไลท์ก็มีกระโหใหญ่นะครับตัวหนึงว่าหันขึ้นไปนะครับ นั่นแหละครับไฮไลท์แล้วนะครับ เอา คลิปนี้ก็จะไปยาวพี่น้องเอาสั้นๆนะพี่น้องนะครับท่านก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับอาวทิดเศก สเตชั่นน้ำพี่น้องเด้อนะครับท่านได้ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ